สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel เรื่องสิวเรื่องบ้านๆวันนี้นุชาก็จะมา พูดคุยประเด็นเกี่ยวกับการรักษาสิวเหมือนกัน ก็มีน้องๆหลายๆคนถามมาว่าเอ้ยพี่นุชา การนอนเนี่ยสำคัญสำหรับคนที่เป็นสิวหรือไม่ ซึ่งนุชาจากประสบการณ์ที่นุชารักษาสิวมา6ปี แล้วก็ ค้นพบแนวทางเกี่ยวกับทำให้สิวหายแบบยั่งยืน ซึ่งนุชาพบว่าการนอนเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆ แล้วก็มีผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ เยอะมากๆเกี่ยวกับการนอนเนี่ยทำให้ผิวของเราอ่อนเยาว์แล้วก็ทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เกิดความสมดุลเนาะสำหรับใครที่ไม่เป็นสิวหรือว่าเป็นสิวอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นป่วยควร ปรับการนอนของตัวเองเนี่ยให้ได้ อย่างเร็วที่สุดเนี่ยนุชาขอให้เป็น4ทุ่มละกันแล้วก็อย่างช้าที่สุดไม่เกิน5ทุ่มซึ่ง กล่าวถึงตามหลักนาฬิกาชีวิตเลยนะหรือว่า biology clocks หรือว่านาฬิกาชีวิตซึ่ง การทำงานของตับเนี่ยตับของเราเนี่ยจะทำงานเริ่มตั้งแต่อะไร5ทุ่มถึงตี 3ถ้าจะไม่ผิดนะก็ถ้าสมมติเรา นอนเร็วนอนช้ากว่า5ทุ่มตับของเราเนี่ยจะทำงานหนักทำงานหนักในที่นี้หมายถึงเนี่ยมันไม่สามารถส่งน้ำดีไปทำลายสารพิษหรือท็อกซินหรือว่า ทำให้ระบบของอะไรน้ำดีน่าจะรู้จักที่มันจะมีส่วนช่วยย่อยแล้วก็กำจัดสารพิษหรือท็อกซินของเราถ้าสมมติทีเนี้ยร่างกายของเราเนี่ย ตับของเราเนี่ยทำงานไม่ได้ดีประสิทธิภาพแล้วสารพิษของเราเนี่ยก็จะตกค้างในร่างกายนุชาค้นพบว่า เมื่อก่อนนุชาติดซีรีส์เกาหลีมากๆเลยนะถ้าใคร ติดเนี่ยคงจะดูกันจนดึกนุชานอนตี 3เลย ระยะเวลาที่3ปีที่ผ่านมานุชาใช้ครีมดีขนาดไหนสิวของนุชาก็ไม่หายไป ใช้ครีมวิเศษหรือว่าครีมมีสารหรือว่ามีอะไรก็ตามแต่เนี่ยสิวของเรามันก็จะไม่ดีขึ้นเมื่อเทียบเท่ากับการที่เรา นอนเร็ว นุชาได้ทดลองว่า นอนเร็วเนี่ยมันทำให้สิวของเราดีขึ้นแล้วก็หายไปได้จริงๆแล้วก็ผิวของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็แถมของเราเนี่ย แถมสุขภาพจิตของเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เราก็จะสามารถ พร้อมที่จะตื่นมาทำกิจกรรมอะไรที่สร้างสรรค์ได้แบบไม่หงุดหงิดอ่ะ ถ้าสมมติใครนอนดึกเนี่ยนุชาค้นพบเลยคือ1ปัญหาคือ ขับถ่ายไม่สะดวกหรือว่าไม่ขับถ่ายทุกวันนุชาก็เป็นเมื่อก่อนนะ หลับตี 2ตี 3ทุกวันแล้วก็ถ่ายอีกทีแบบวันเว้นวันหรือ3วันครั้งอะไรเงี้ยใครๆที่แบบดูคลิปนี้อยู่เอ้ยเป็นฉันนี่นา เพราะคุณคือมีพฤติกรรมที่แบบไม่สอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตทำให้ระบบของเราเนี่ยรวนแล้วก็สุขภาพของเราก็ด้านอื่นๆจะไม่ดีตามมาก็คืออาจจะเป็นหวัดง่ายขึ้นเป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นเกี่ยวกับโรคหัวใจเนี่ยถ้าสมมติว่าใคร นอนดึกเนี่ยนอนมากๆหรือว่า นอนดึกจะมีส่วนทำให้เกิดโรคหัวใจได้แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือ นอนดึกแล้วตื่นเช้ามาจะหงุดหงิดมาก เพราะว่ามันอาจจะส่งผลเกี่ยวกับ growth hormone เขาเรียกว่าอย่างนี้ปั๊บ มันจะเป็นช่วยเป็นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์อ่ะ ถ้าสมมติว่าเรานอนในช่วงที่แบบผิดหลักนาฬิกา biology clock แล้วทำให้อารมณ์ของเราเนี่ยฉุนเฉียวฮอร์โมนของเราไม่สมดุลซึ่งมันจะสอดคล้องกับการระบบขับถ่ายฮอร์โมนไม่สมดุล แล้วก็จิตใจไม่ดีแล้วรู้สึกไม่ดี ทั้งวันวีนแตกกับเพื่อนอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าใครปรับแล้ว มันอาจจะไม่เห็นผลในภายใน 2-3 วันแล้วสิวของเรามันดีขึ้นเพราะว่า ร่างกายของเราเนี่ยมันต้องใช้เวลา ใช้ความใจเย็นซึ่งอาจจะต้องปรับ 2-3 เดือนขึ้นไปแล้วว่าเราจะรู้สึกได้เลยว่า หน้าของเราดีขึ้นสุขภาพของเราดีขึ้นผิวพรรณของเราดีขึ้น แล้วก็ความคิดหรือว่าอารมณ์ของเราอ่ะดีขึ้นจริงๆ ก็ ลองปรับกันดูว่ามันทำให้สิวของเราดีขึ้นจริงระบบของขับถ่ายของเราดีขึ้นจริงแล้วก็อารมณ์ของเราดีขึ้นจริงก็อยากให้ทุกคนปรับการนอนแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันว่าเอ้ยพี่นุชา น้องนุชาพี่ปรับการนอนตามที่นุชาบอกแล้วได้ผลเป็นยังไงก็อย่าลืมมาเม้นหรือว่าพูดคุยกันในทาง Facebook แฟนเพจเรื่องสิวเรื่องบ้านๆแล้วก็ ใครอยากติดตามนุชาก็ไปค้นกดไลค์ก็ได้แล้วก็ฝาก Subscribe YouTube แล้วก็ใครมีปัญหาเรื่องสิวก็สามารถเม้นถามคำถามใต้โพสต์นี้ได้เดี๋ยวนุชาว่างก็จะมาตอบแล้วก็มาอัดคลิปพูดกันอีก